การลำเลียงอาหารคืออะไร การลำเลียงอาหารของพืช กระบวนการที่พืชขนส่งอาหารจากการสังเคราะห์ด้วยแสง ส่วนใหญ่คือน้ำตาลซูโครสที่ได้จากแหล่งสร้างอาหาร เช่น ใบ น้ำตาลซูโครสจะเคลื่อนที่ลงไปยังรากที่กำลังเจริญเติบโต หรือขึ้นไปที่ตาซึ่งกำลังเจริญเติบโต ดังรูป น้ำตาลส่วนอื่นๆ จะแพร่ไปยังส่วนต่างๆของพืช เพื่อเจริญเติบโตและสะสมเป็นแหล่งพลังงาน
บริเวณที่มีการสร้างอาหารคือ ใบไม้ เพราะในใบไม้จะมีคลอโรฟิลล์หรือสีเขียวๆที่เรามองเห็นกันนั่นเองค่ะ คลอโรฟิลล์มีหน้าที่ดูดแสงแดด ส่วนกระบวนการสร้างอาหาร พืชจะใช้น้ำจากดินกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศมาผสมกัน โดยใช้แสงแดดเป็นพลังงาน แปลงออกมาเป็นน้ำตาลหรืออาหารของพืชนั่นเองค่ะ
อาหารลำเลียงในรูปแบบของอะไร พืชลำเลียงอาหารในรูปแบบน้ำตาลซูโครสผ่านท่อโฟลเอมไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของพืช
ต่อมานะคะ เป็นโครงสร้างของการลำเลียงอาหาร หรือเราเรียกว่าโครงสร้างของโฟลเอมนะคะ ประกอบด้วย สี่ เซลล์หลักๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง Sieve tube member มีหน้าที่เป็นเซลล์หลักในการลำเลียงน้ำตาล และสารอาหารต่างๆ ที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสง สอง Companion cell มีหน้าที่ควบคุมการทำงาน และช่วยลำเลียงสารอาหารจาก Sieve tube member นะคะ สาม Phloem parenchyma มีหน้าที่เก็บสะสมอาหารประเภท แป้ง โปรตีน น้ำมัน และ สี่ นะคะ โฟลเอมไฟเบอร์ มีหน้าที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับท่อลำเลียง และช่วยพยุงลำต้น ใบ และกิ่งค่ะ
ทิศทางการลำเลียงอาหารนะคะ ทิศทางการลำเลียงอาหารจะเริ่มลำเลียงจากแหล่งสร้างไปยังแหล่งใช้ หรือแหล่งสะสมของพืช แหล่งสร้างนะคะ คืออวัยวะพืชที่มีการสะสมด้วยการสังเคราะห์ด้วยแสง แหล่งสะสมนะคะ คืออวัยวะพืชที่สะสมอาหารเพื่อใช้ในภายหลัง เช่น หัวมันฝรั่ง เผือกเป็นต้นค่ะ แหล่งใช้นะคะ คืออวัยวะพืชที่ต้องการใช้อาหารเพื่อการเจริญเติบโต เช่น ปลายปลายยอดและปลายรากที่กำลังเจริญเติบโต เป็นต้นค่ะ
กลไกการลำเลียงอาหาร หนึ่ง ซูโครสออกจากแหล่งสร้าง จึงเข้าสู่ sieve tube member ทำให้ความเข้มข้นของสารละลายใน sieve tube member สูงขึ้น สอง น้ำจากเซลล์ข้างเคียงและ vessel member ซึ่งมีชลศักย์สูงกว่า จึงเข้าสู่ sieve tube member โดยออสโมซิส ทำให้ความดันใน sieve tube member บริเวณแหล่งสร้างสูงขึ้น สาม เมื่อความดันที่สูงขึ้นทำให้สารละลายใน sieve tube member ซึ่งมีซูโครสอยู่ เคลื่อนจาก sieve tube member บริเวณแหล่งสร้างไปยัง sieve tube member บริเวณแหล่งรับที่มีความดันต่ำกว่า สี่ ซูโครสเคลื่อนที่ออกจาก sieve tube member เข้าสู่เซลล์ในเนื้อเยื่อบริเวณแหล่งรับ ห้า sieve tube member ลดลง ชลศักย์จึงสูงขึ้น เมื่อชลศักย์สูงขึ้น น้ำจาก sieve tube member จึงเคลื่อนที่ออกสู่เซลล์ข้างเคียงและ vessel member โดยออสโมซิส ทำให้ยังคงมีความแตกต่างของความดันใน sieve tube member ระหว่างบริเวณแหล่งสร้างและบริเวณแหล่งรับ การลำเลียงในโฟลเอมเกิดจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ปัจจัยภายในที่ส่งผลต่อการลำเลียงอาหารของพืชคืออะไร
แสงน้อย หนึ่ง สังเคราะห์แสงได้น้อย จะทำให้ผลิตน้ำตาลได้น้อยลงค่ะ สอง แรงดันในโฟลเอมต่ำ การลำเลียงอาหารจะช้าหรือมีปริมาณที่น้อยลงค่ะ สาม พืชขาดพลังงาน จะทำให้รากผลเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ใบเหลืองแคระแกนค่ะ สี่ หากพืชไม่ได้รับแสงเป็นเวลานานอาจทำให้ตายได้ เพราะไม่มีอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆค่ะ แสงมากนะคะ หนึ่ง สังเคราะห์แสงได้มากจะทำให้ผลิตน้ำตาลกลูโคสได้มากขึ้นนะคะ สอง น้ำตาลสะสมที่ใบ จะเพิ่มแรงดันออสโมซิสในโฟลเอมค่ะ สาม การลำเลียงอาหารเร็วขึ้นนะคะ ก็จะทำให้น้ำตาลและสารอาหารนะคะ ไปเลี้ยงพืชอย่างต่อเนื่องค่ะ สี่ นะคะ การเจริญเติบโตดี เพราะทุกส่วนนะคะ ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนค่ะ
การทดลองศึกษาการลำเลียงอาหารของพืชผ่านลำต้นของต้นโหระพา
ประสงค์การทดลองนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษากระบวนการลำเลียงอาหารในพืชผ่านท่อลำเลียงค่ะ สอง สังเกตเส้นทางหรือทิศทางการลำเลียงอาหารจากใบไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ สาม เพื่อทำความเข้าใจหน้าที่ของเนื้อเยื่อลำเลียงในพืช โดยเปรียบเทียบไซเลมและโฟลเอมค่ะ สี่ เพื่อฝึกทักษะการสังเกต การทดลอง การสรุปทางวิทยาศาสตร์ หากการทดลองนี้ใช้การป้ายสีหรือการตัดเปลือกบางส่วนค่ะ ห้า เพื่อศึกษาผลการทำลายเนื้อเยื่อลำเลียงบางส่วนต่อการลำเลียงอาหารในพืชค่ะ
ตัวแปรในการทดลองนะคะ ตัวแปรต้นคือแสง ตัวแปรตามคือการสะสมอาหารเหนือรอยเปลือก ตัวแปรควบคุมคือชนิดของต้นโหระพา การให้น้ำ สภาพของดิน
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ หนึ่ง ต้นโหระพาสองต้นค่ะ สอง มีดหรือคัตเตอร์ก็ได้นะคะ สาม วัสดุทึบแสงค่ะ สี่ แว่นขยายค่ะ
วิธีการทดลอง
สวัสดีค่ะ
การท
ลองการลำเลียงอาหารของเรานะคะ ก็จะเตรียมต้นโหระพาไว้สองต้นค่ะ หลังจากนั้นเราจะลอกเปลือกนะคะ ให้ถึงโฟลเอมแต่ยังไม่ถึงแกนกลางของต้นค่ะ
ต่อมานะคะเราก็จะเอาต้นที่หนึ่งนะคะ ไปวางไว้บริเวณที่ได้รับแสงเต็มที่นะคะ แล้วก็ต้นที่สองนะคะ เราจะเอาไปไว้บริเวณที่ไม่ได้รับแสงนะคะ หรือว่าเราจะเอามาคลุมด้วยถุงดำนะคะ
ต่อไปเราก็จะรดน้ำต้นไม้ทุกต้นตามปกติค่ะ
สุดท้ายนะคะ ให้เราสังเกตและบันทึกผลการเปลี่ยนแปลงของส่วนที่เราได้ตัดไว้นะคะ